สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC นะครับทั้งช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกันคือเก่านะครับ ในบรรยากาศเช้าๆนะครับตอนนี้ก็ ตอนประมาณ7 โมงกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาตีนะครับ ตามคลองธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นคลองนะครับนี่ นะครับคลองธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ถนนนี้ครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ตกตามคลองแบบนี้นะครับ สำหรับเหยื่อที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อสดเหมือนเดิมนะครับ เป็นเขียดจิกนะครับ สายสดไม่อดตายครับ แต่ผมพามา ดูนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นคลองเหมือนกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะน้ำเนยนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวผมจะพาลุยกันเลยครับ วันนี้ก็ออกมา ค่อนข้างที่จะสายแล้วนะครับ สายสดไม่อดตายเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ กัดไม้แรก เรียบร้อยครับผม ปาด นี่นะครับโอ้ย ตัวยังอ้วนนะครับนี่ สุดยอดครับ กับเหยื่อเขียดจิก สายสดยังไงเราก็ไม่อดตายครับ ตัวเบิ่มเทิมเลยครับตัวนี้ อาจจะดันโลครับดันโล เดี๋ยวผมจับให้บ้างครับผม นี่ครับแต้มแรกในวันนี้ของผมนะครับนี่ จากเหยื่อเขียดจิกเขียดหมานคือเก่านะครับ สายสดไม่อดตายนะครับ วันนี้ผมจะใส่เป็น 3O นะครับเนื่องจาก คลองมันคลองบ่ใหญ่นะครับ แล้วก็ หมายน้ำไม่ค่อยลึกนะครับผมก็จะใส่เป็น 3O เนื่องจาก ดูแล้วปลาบ่น่าจะตัวใหญ่นะครับ เบิ่งนะครับวิธีเบ็ดเข้านะครับ เข้าทะลุจมูกนะครับ แบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวผมปลดให้ดูนะครับนี่ ถ้าโดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดครับนี่ เอาคีมปลดก็ยังปลดยากนะครับนี่ นะ ระวังนะครับ เบ็ดเรามี2ตัวนะครับนี่ ต้องระวังนะครับต้องใช้ติปเปอร์กับคีมนะครับในการปลด เดี๋ยวเบ็ดจะเข่ามือนะครับ นี่ครับ ปลดออกมาแล้ว สายสด ไม่อดตาย สุดยอด เดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกครับนี่ ตัวแรกของวันนี้มาแล้ว ตัวใหญ่อยู่ครับตัวแรก เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ไม่อดตาย นี่ครับสรุปผลงานนะครับมื้อนี้ก็ได้มา1แต้มนะครับใหญ่ๆนะครับสำหรับมื้อนี้เมนูที่ผมจะเฮ็ดนะครับผมก็จะทำเป็น นะครับน้ำยาขนมจีนนะครับตอนนี้ก็ต้มน้ำปลาร้าแล้วนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ปลาลงไปนะครับ เพื่อที่จะต้มนะครับ จะทำน้ำยาขนมจีนครับ เดี๋ยวมากินน้ำกันแซ่บๆครับผม นี่ครับเนื้อปลานะครับที่เขาแกะออกมาแล้วก็มาตำนะครับให้ละเอียดนะครับ อันนี้ผมจะไม่เอาหนังนะครับนี่ ผมจะเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะครับเอาหนังออกนะครับเพราะว่าเนื้อปลาจะได้ขาวนะครับน่ากินนะครับ นี่ก็ นี่นะครับคั่วเครื่องแกง มี หัวกะทินะครับแล้วก็กระชาย ตะไคร้นะครับ แล้วใบมะกรูดนะครับหอมแดงกระเทียมนะครับ คั่วแล้วเดี๋ยวจะ เอาปลาลงครับเนื้อปลาลงเลยครับ โอ้ติดครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะ เติมน้ำปลาร้านะครับ เติมน้ำที่ เราต้มนะครับต้มปลานะครับกับ ปลาร้านะครับ ครับ เนื้อปลาก็จะ คนเนื้อปลาให้เข้ากันนะครับ ครับ แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วครับนี่ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับ กับน้ำยาขนมจีนปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยครับ เนี่ยครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับน้ำยาปลาช่อนนะครับวันนี้ผมก็ ใส่ตีนไก่น้ำนะครับ แล้วก็ บุฟเฟ่ผักไปนะครับนี่ ครับขนมจีน2ถาดนะครับเดี๋ยวมากินน้ำกันแซ่บๆครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสายสดไม่อดตาย เดี๋ยวมากินน้ำกันแซ่บๆครับผม